สวัสดีครับ วันนี้พี่เปาแต่งตัว เป็นอะไรนะทายสิมาจากภาค Sister Location นะครับ พี่เปาแต่งแต่งเป็นตัวเล็กๆอะไอตัวเล็กๆอะที่มันเหมือน Funtime Freddy อะ ย่อส่วนลงมาหน่อยนึง Funtime Freddy จะมี บอลบอลแบบบอลบอล แล้วก็ Funtime Foxy Ballora Ennard นะครับ ในภาค Sister Location เนี่ย มี มีหลายตัวเลย มีอยู่สองสามตัวนะ Funtime Freddy Ennard นะ แล้วก็ เออไอตัวเล็กๆที่มันมาหลอกเราเลยมันจะเล็กพบกับเสียงเป่าแต่ดัง ดังดัง
นี่เธอพูดถึงเรื่องอะไรทำไมแม่ไม่รู้จัก
Sister Location ไง Huggy Wuggy
โอ้
Freddy Fazbear Entertainment แล้วก็ Huggy Wuggy Chapter สองอันนี้ถึง Chapter Chapter หนึ่งร้อยอะ Chapter หนึ่ง Chapter สอง Chapter สาม Chapter สี่ Chapter ห้า Chapter หก Chapter เจ็ด Chapter แปด Chapter เก้า Chapter สิบ Chapter สิบเอ็ด Chapter สิบสอง Chapter สิบสาม Chapter สิบสี่ Chapter สิบห้า Chapter สิบหก Chapter สิบเจ็ด Chapter สิบแปด Chapter สิบเก้า Chapter ยี่สิบ Chapter ยี่สิบเอ็ด Chap Chapter ยี่สิบสองนะครับ
อ๋อโอเค
ก็จะมีอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆในช่วงเนี้ยมันยังเป็น
ดูกล้องดูกล้อง
มันยังเป็นสองอยู่ ตัวเลขมันจะหนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้าหกนะ
อืมโอเค อ่าโอเคเอาพูดไป
แล้วก็ แล้วก็ทีเนี้ย ห้องพี่เปาเป็นอย่างนี้ห้องสุดท้ายเลย
อ่า อ่า
นี่ตามมา
อ่าไปเดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ